มื้อนี้เป็นวันไหว้วันย้ายบุญเข้าสลากประเพณีบุญเดือนสิบที่ซุ้มสาวเพียน้องได้ทำสร้างสู่ปี เจตจำนุ่งบ่งบอกสีปราดพ่อแม่เต็มบูหานสร้างความสมานสา
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนครับ พอกันมื้อนี้นะครับมือผีหลายมื้อนี้นะครับนะ หลังจากว่ายมภิบาลเพิ่นปล่อยผีออกมานะครับมากินข้าวสากนะครับมื้อนี้ ครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบนะครับ ถือว่าเป็นบุญข้าวสากนะครับซึ่ง เป็นฮีตสิบสองของสิบสี่ของประเพณีของคนไทยกัน มาทำบุญกันที่วัดครับมื้อนี้ ทำบุญหาผู้ล่วงลับไปแล้วหาผีหาอย่างต่างๆนะครับหม่องแต่ละบ่อนนะครับอาจสิเอิ้นบ่ชื่อบ่คือกันนะครับ แต่เอาง่ายๆว่าภาคอีสานเฮาก็เอิ้นบุญข้าวสาก โลดเนาะ นะครับ ช่วงนี้ก็ทุกคนก็หลั่งไหลมาพี่ละครับเฮ็ดห่อข้าวห่อน้ำมา เตรียมเข้ามาวัดนะครับ เฮ็ดห่อข้าวมามาวัดนี่ก็คือทำบุญตักบาตร กับพระสงฆ์ของเขาเจ้าแล้วนะครับ ร่วมหยาดน้ำต่างๆแล้วก็ที่ เฮ็ดห่อข้าวนี่ก็เพื่อเลี้ยงผี ญาติพี่น้องนะครับที่มารอถ่าอยู่วัดนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็จะพูดแล้วครับบัดนี้ เลี้ยงผีให้ผีหน้าผีอยู่หัวอยู่สวนนะครับผีจร สารพัดผีนะครับนะ อยู่น้ำตรงน้ำทาน้ำหัวไห้ไปหน้าพุ่น ครับที่ลองผ่านไปก็ถือว่าเป็นของฝากกันแล้วกันเด้อทุกคนนะครับนำมาฝากกัน นะสารพันยะเพิ่นซ้อมไปเรื่อยแล้วครับอืมนำมันทุกศีลละที่ได้เข้าไปวัดก็สิซ้อม ช่วงนี้ก็ เจ้าหน้าที่ลงครัวนะครับกำลังขน เสบียงอาหารนะครับเพื่อที่ไปถวายพระสงฆ์ในศาลา หลังจากหันมานะครับก็จะขอรวบรัดตัดตอนไปคือหมอลำเรื่องนี่ละเนาะ ถือว่าเสร็จสิ้นพระ ทั้ง สงฆ์ทั้งศาสนาภายในศาลาเรียบร้อยแล้ว
ไฟมันขึ้นเด้
ผมมาทำบุญมื้อนี้ก็กำลังทยอยทยอยออกมานะครับนำห่อเขาที่จัดเตรียมมากอะออกมา กางออกก็นำห่มไม้ห่มไหล เพื่อให้ผีนะครับ จุดธูปจุดเทียนเอิ้นผีมากินข้าวซะแล้วบาด มื้อนี้บุญเลี้ยงผีนะครับอยู่สุกแก่ก็มีมีแต่ผีละ ครับตามความเชื่อ ครับผี มาจาก ไสต่อไสก็สิมาหาลูกหาหลานนำวัดนี่แหละครับ ยายห่อเขาลงออกไปแล้วก็จุดเทียนจุดธูปเอิ้นเสร็จแล้วครับ เสร็จสับเรียบร้อยก็ กลับบ้านละบัด เตรียมห่อเขาอีกชุดหนึ่งนะครับออกทงออกท่าไป เอิ้นผีลำหัวให้ไปหน้านะครับ เป่าให้เป่าหน้าก็มีผีเด้ หลังจากออกจากวัดมาแล้วก็ มาให้มาหน้าแล้วบัด อยู่ดอนได้เนาะผีนี่เนาะ นะครับก็คิดว่ามองผีสิอยู่นะครับเนาะก็จะเอาห่อเขานี่แหละ ไปวางไว้จุดธูปจุดเทียน เอิ้นผี ผู้รักสมรักษาหัวให้ไปหน้านะครับมากินเขาซะแล้ว มาเด้อปู่ย่าผู้รักสมรักษาผู้ดูแลพืชพันธุ์ธัญญาหาร ที่ชาวบ้านเพิ่นปลูกไว้ ครับเนาะ ตามความเชื่อล่ะ เขาได้มันมาเด้อปีนี้ก็สิว่าไป ให้น้ำยางออกหลายๆเด้อก็สิว่าไปประมาณนี้ เนาะ หลังจากนั้นก็จิ จุดธูปจุดเทียน ครับยายห่อเขาไว้ ไปห้อยไว้น้ำกกไม้กกไหลน้ำตอไม้ตอหยังไปเสร็จแล้ว เพื่อผี เพิ่นคล้องถ่าอยู่น้ำหัวให้ไปหน้าก็จะได้มา กินข้าวกินน้ำ ที่เฮ็ด ไปให้นะครับถือว่าเป็นบุญ บุญอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ชาวอีสาน สืบทอดกันมาแต่โดนแล้วล่ะ เพื่อให้ผลผลิตทางการเกษตรได้ เต็มมากเต็มหน่วยได้ผลผลิตดีๆว่าไง บุญนี้ก็สร้างขวัญกำลังใจให้ชาวบ้าน เอาเท่านี้เนาะครับเนาะ พอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ